ตัวนี้นะคะเป็นชุดซ่อม ชุดซ่อมคลัทช์บนนะคะ ของรถ Isuzu Isuzu SBR นะคะ แล้วก็ JCM ค่ะ เป็นบางรุ่นนะคะ ขนาดของลูกสูบก็คือ เจ็ดทับแปด ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ในชุดหนึ่งก็จะตัวนี้ไม่มีกล่องนะคะ กล่องชำรุดไปแล้วนะคะ สินค้าเป็นของใหม่ ก็จะมีสปริงนะคะ สปริงก็ตามสภาพนิดนึงนะคะ ยางกันฝุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกสูบนะคะ แล้วก็จะมีลูกยางอยู่หนึ่งตัวนะคะ ลูกยางคลัตช์หนึ่งตัว แล้วก็ลูกยางคลัตช์เป็นแบบถ้วยนะคะ แบบนี้จะแบบถ้วยหนึ่งตัวนะคะ เราจะมาวัดช่วงลูกสูบกันนะคะ เอาให้ชัวร์ๆนะคะ ก็คือวัดช่วงตรงนี้เป็นเหล็กนะคะ แต่เป็นลูกสูบ ถ้าตรงนี้จะเป็นลูกยางนะคะ เราจะมาวัดตรงเหล็กกัน ยี่สิบสองมิลนะคะ เท่ากันนะคะ หัวท้ายเท่ากัน แล้วก็วัดตรงนี้ให้กึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางแบบนี้ สิบสี่มิลค่ะ แล้วก็ความยาวนะคะ ความยาวของลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบหกมิลค่ะ ตามนี้เลยนะคะ โอเค